นี่กุ้ง พอได้กิน
อู้กบเข้า
ถือว่าพอมีอยู่นะครับ นี่นะครับกุ้งล้วนเลยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนทุกหูทุกงามนะครับเนาะมื้อนี้นะครับพบกันแล้วนะครับกับรายการก้องข้าวน้อยนะครับผม มื้อนี้นะครับเฮาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดที่เดิมนะครับ มื้อนี้นะครับเฮาสิมีกิจกรรมนะครับ หากุ้งนะครับ กุ้งฝอยนะครับมื้อนี้นะครับ โดยนะครับ นี่ครับ อุปกรณ์ดักกุ้งนะครับเขาเรียกว่า มุ้งดักกุ้งนะครับ ได้ฮอดกุ้งได้ฮอดปลานะครับเอานะครับ พื้นที่ของเราที่จะมาลงพื้นที่มื้อนี้นะครับนะเบิ่งนะครับ เป็น ลำคลองเล็ก ๆนะครับ ข้างนี้ก็มีนะครับลำคลองเล็ก ๆ นะครับ แถวมหาลัยเรานี่แหละ นะครับเนาะเฮาสิมาใส่กุ้งกันนะครับ โดยใส่เหยื่อครับมื้อนี้เป็นเหยื่อรำนะครับเหยื่อรำสูตรพิเศษของเราเองนะครับ ผสมขึ้นมา เอาละมาเบิ่งว่าการใส่กุ้งเฮาสิเป็นผลอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเฮาไปชมวิธีกันเลยนะครับ ใส่เลยครับ เอาละครับ เรียบร้อยนะครับ ใส่เหยื่อแล้ว ไปครับพ่อสิไปลองใส่กันเลย นี่ครับเรียบร้อยนะครับ ถึงแล้วนะครับ ถึงแล้วนี่ เบิ้งเห็นมาครับพี่น้อง นั่นนะครับปลากำลังมุมิบมุมิบอยู่ครับเรื่องปลาเรื่องกุ้งนะครับกำลังมุมิบมุมิบมุมิบอยู่เห็นไหมครับ เอาละเอามาเบิ้งว่า เฮาสิใส่กันยังไงนะครับ ด้านแรกถอดเก็บนะครับ หาแนวไปปกโลกไปกันจักหน่อยก่อน เดี๋ยวมีคนเห็นนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการใส่แวงซี่นะครับมื้อเช้าเฮามายามกัน ไป นี่นะครับนี่คืออีกจุดหนึ่งที่เราจะมาว่างกันครับ เขย่าจิ้มหนองนะครับจักหน่อยหนึงนะครับ เรียบร้อยนะครับ เฮาว่างแล้วเฮาก็หาแนวปกไว้จักหน่อยนะครับ เพื่ออำพรางตาคนนะครับ อีกอย่างหนึ่ง นะครับอีกอย่างหนึ่งคืออำพรางพวกนกพวกหยังมากินครับถ้าเขาเห็นว่ามีปลา มีกุ้งหยังอยู่ในหันหลายๆนะครับเขาสิ มาจิกมาหยังของเฮามันสิขาดได้นะครับ เอาละครับ เหลืออีกหลังนึงนะครับผมเอามาใส่มื้อนี้3หลัง นะครับ3มุ้งเหลืออีกหลังนึงหลังที่2เขาใส่นี่หลังแรกเขาใส่พูนหม่องปลาพุ่น อีกหลังนึงเขาอาจจะไปอีกฝั่งนึงครับบ่กับฝั่งพุ่น รอติดตามครับ นะครับนี่คืออีกจุดหนึ่งที่เราจะใส่นะครับ นี่ครับจะเป็นตรงนี้ครับทอดยาวไป สีเป็นยังไงนะครับลองใส่กันเลย ปึ๊บ กลางวัก หนึ่งควง เปียกว่ายในสายลม
เห็นกางเกงใน
เดี๋ยวแจ๋วแจ๋วไม่แจ๋ว เรียบร้อยนะครับ มาลุ้นกันว่า มื้ออื่น เฮาสิได้บ่ ผมย้านแต่ทางมันเสียพุ่นล่ะครับมากกว่า <laughs> หาเขาเจ้ามาลักนะครับ เฮาก็อำพรางไว้นิดหน่อยนะครับ มันคือบ่เป็นอำพรางเนาะมันคือออกมา เรียบร้อยครับสำหรับการอำพรางของเรา หวังว่ามื้ออื่นเช้าจะบ่เสียนะครับใส่3หลังเฮาสิได้ครบ3หลังบ่ ตอนนี้บ่ได้หวั่นนะครับว่าเฮาจะได้กุ้งบ่ หวั่นว่า แนวดักของเรามันสิเสียบ่นะครับ เป็นจั่งใดก็พบกันมื้ออื่นเช้าครับ บ๊ายบาย
ครับ ตอนนี้ก็สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้เราก็เช้าแล้วนะครับ เราสิมายามนะครับ เรามาดักกุ้งไว้วานนะครับ เราเบิ่งว่าผลสิเป็นจั่งใดนะครับ มีอยู่นะครับแต่ว่าบ่หลาย เห็นไหมครับ นี่มาเบิ่งนี่ใกล้ๆ ถือว่าพอมีอยู่นะครับ นี่กุ้ง พอได้กินอยู่นะครับ ไปเฮาไปเบื้องหลังต่อไปครับ เอาละครับอันนี้มาฮอดหลังที่2กันนะครับ
ที่การไพ่ผิดเลย
แม่นครับ เบิ่งว่ามันจะเป็นยังไงนะครับหลังนี้
อ๋อ
มีฮอดปู โอ้หลังนี้เขาหน่อยนะครับ คือหลังนั้นเลย
โอ้ยหลังนี้มันสบายแล้วนี่
แม่นอยู่ดอกพ่อ
ในคือหลังนี้สบายแล้ว ไป50 บาทเป็นต้น
แม่นบ่ครับ
โอ้แจ้งไปยัง
ได้ฮอดปูนะครับ ไปเฮา โอ้ยหลังนี้บ่ปานใดครับ แต่ก็ได้อยู่นะครับ เบิ่ง ได้ฮอดปู2ตัวปลากระเดือด แล้วก็กุ้ง ไปครับเบื้องหลังต่อไปครับ เอาละครับตอนนี้มาฮอดหลังสุดท้ายนะครับหลังที่3เฮาก็ใส่ไว้นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเฮาสิ ลงไปยามกันเลยนะครับว่าสิเป็นจั่งใด โอ้ทางลง หลังนี้จะเป็นจั่งใดนะครับ ใส่ไว้หกกูมูที่หน่อยนึง โอ้ยมาเด้อปูเอ้ย โอ้กบเข้า เฮ้ย กบเข้า กบเข้าโอ้ยกบเข้าสิ กบเข้านะครับพี่น้อง เนี่ย เด็ดสมอเลยแล้วนะครับ กุ้งบ่ปานใดแต่ว่ากบเข้า ขึ้นใส่ละบัด เออคักแต่ว่า คักอีหลีครับ ใส่กุ้งได้กบ โอ้โหนะครับเรียกว่ากบ เพิ่งตายนะครับนี่ โอ้โห ออมกบเนาะๆเลยครับนี่ กุ้งก็บ่ค่อยได้ปานใดครับ นี่ อันนี้กุ้งเขาหน่อยแห้งสงสัยเขาเป็ด กบเขาไปนำกุ้งห่อนะครับมันนี่ เอาแล้วสิมาร่วมผลงานกัน เอาตามเบิ่งเลย เอานะครับ อันนี้นะครับห่อสีมาเทเบิ่งนะครับว่าสิได้อะไรทำไดนะครับ มาหลังแหลกเขา โอ้สิเจใส่ ผ้าเขียวนี่นะครับ บ่มีกระคุนะครับ ก็เลยใส่ผ้านี่แทน เดี๋ยวเกียร์แป๊บหนึ่ง นี่นะครับ โอ้ยปูกับสร้างเขาเนาะ ปูนะครับ สองตัวเลยโอ้กุ้งไว้เนี่ย เบิ่งนะครับกุ้ง มีแต่ตัวใหญ่นะครับกุ้ง อื้ออ่อนซ่อนครับ หัวเขียวความกำลังไข่ เอาเสื้อแล้วเจ้าไต้ไปใส่แล้วพี่ปูไว้โอ้ไต้ไปแล้ว เอาล้างแรกไปแล้วนะครับล้างแรกไปแล้ว โอ้ยออกเงี้ยงแล้วบัดนี้ ต่อไปนะครับหลังที่สองนะครับ โอ้นี่ เดี๋ยวไล่ครับตัวนี้ หลังที่สอง เรียงไป ลงไป เอ้ยบ่อยากคิดพอเมนูมื้อนี้เลยวะ อันนี้น่าจะเป็นปลาลูกคอกนะครับ ตัวน้อยๆ หัวซุบอยู่ สองตัวแล้ว สองอันแล้ว อันที่สามครับ โอ้ยกุ้งมันเบ็ด แห้งนี่หน่อยอยู่ ไอ้หลังสุดท้ายครับอันนี้รังกบเขานะครับ เอากบออกไปแล้วเห็นหน่อยกมูรังนี่ พี่ตะนึงเงือดคักพี่น้องเอ้ย โอ้ลงแล้วบ่ เอาเรียบร้อยนะครับสามหลังของเรา เบิ่งผลงานครับ เบิ่งผลงานนะครับ
เบิ่งกุ้งนะครับ เห็นบ่ แล้วก็ผลงานอีกตัวหนึ่งนะครับ กบนะครับ โอ้เงินคักนะครับ ใส่กุ้งได้กบ นี่นะครับ กุ้งล้วนเลยนะครับ ได้อยู่ดอกหลายขีดอยู่ ปลากระเดิดนี่เฮาสิปล่อยนะครับปลากระเดิด ปล่อยมันซะ นี่ครับ ปลามัดก็ปล่อยมันซะ ทั้งบ้านเป็นปลามัดนะพี่น้องเลย เดี๋ยวจะไต่ออก เอาละครับสำหรับการใส่ ตุ่มกุ้งนะครับ หรือว่ามุ้งดักกุ้งของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ จบไปที่เรียบร้อยนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ของเรา หวังว่านะครับทุกท่านนะครับจะ ได้รับความเพลิดเพลินนะครับ จากการได้ใส่กุ้งเฮามื้อนี้นะครับ เอาละครับคลิปนี้ของเราน่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับโปรดนะครับโปรดกดไลค์นะครับ กดแชร์กดให้กำลังใจกันนะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอย่างนะครับ ขอให้ทุกท่าน เตรียมตัวรอรับชมได้เลยครับ เจอกันครับ